เมื่อลูกอายุครบ หก เดือนแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะเริ่มให้ลูกทานอาหารเสริมได้แล้วนะคะ แต่ในช่วง หก เดือนแรก อย่าเพิ่งให้ลูกทานอาหารเสริมนะคะ เน้นว่าควรจะเป็นนมแม่หรือว่านมผสมอย่างเดียว สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่ แล้วลูกของคุณแม่นะคะ จะเข้าเดือนที่หกละ กินนมมาก็เต็มที่แล้วนะคะ สำหรับในช่วง หก เดือนแรก คราวนี้เราจะเริ่มนะคะ สำหรับอาหารเสริมให้ลูกเนี่ย หก เดือนก็สามารถเริ่มได้เลย เราจะมีวิธีการเริ่มอาหารเสริมอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังกัน อันที่หนึ่งนะคะ ก็คือเมื่อ หก เดือนนะคะ เราสามารถให้อาหารเสริมลูกโดยการให้ ข้าวบดนะคะ หรือว่าเป็นกล้วยสุกๆครูดเอารอบๆนอกนะคะ เริ่มที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก่อนก็ได้อาจจะราดนมที่น้องเคยทาน ถ้าน้องทานนมแม่นะคะ ก็เอานมแม่ในสต็อกมาราด กล้วยครูด หรือว่าข้าวบดนั้นนะคะ ไม่ยังไม่ต้องให้ทานเยอะนะคะ ในช่วงแรก เพราะเราต้องสังเกตระบบขับถ่าย ระบบลำไส้นะคะ หรือว่าการแพ้อาหารนั่นเอง ควรเริ่มที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก่อน ถ้าน้องรับได้ไม่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่าย หรือว่าไม่มีปัญหาเรื่องของการแพ้อาหาร เราค่อยเพิ่มปริมาณนะคะ ซึ่งการ เริ่มนะคะ ก็บอกแล้วว่าให้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งให้อาหารหลายๆอย่างรวมกัน เริ่มทีละน้อยๆ แล้วค่อยเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆ พอเข้าเดือนที่เจ็ดนะคะ อาหารเสริมก็จะยังเป็นหนึ่งมื้อก่อน นะคะ แต่ให้เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะ ช่วงหกเดือนอาจจะกินแค่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา แต่พอเข้าเดือนที่เจ็ดนะคะ อาจจะเป็น สามถึงสี่ ช้อนชา ก็ลักษณะคล้ายๆเดิม ยังเป็นอาหารที่เหลวๆ เละๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ต้องบดละเอียดหรือว่าปั่นก็ได้ แล้วก็ก็ยัง ราดนมที่น้องเคยกินหรือจะไม่ราดก็ได้นะคะ ถ้าน้องทานได้แล้ว แต่ก็ยังทานเป็นมื้อเดียวอยู่ แต่ให้เพิ่มพลังงานหรือว่าปริมาณมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ควรจะใส่พวกไข่แดงตับบดหรือพวกผักลงไปด้วยนะคะ แต่ให้ทีละน้อย แล้วก็ทีละอย่างนะคะ พอเริ่ม แปดถึงเก้า เดือนค่ะ คราวนี้ลูกของเรานะคะ ต้องทานอาหารเสริม สอง มื้อแล้ว แล้วก็มากขึ้นด้วยปริมาณมากขึ้นด้วยของมื้ออาหาร จากที่เหลวๆเละๆบดละเอียดนะคะ ก็ไม่ต้องเละมาก อาจจะเป็นข้าวต้มที่บี้ๆนะคะ เพราะเด็กบางคนเป็นไงฟันเริ่มขึ้นแล้ว เด็กก็จะเริ่มฝึกการเคี้ยวการกลืน อ่านะคะ แล้วก็ปริมาณอาหารก็อาจสัก สี่ถึงห้า ช้อนชา ใส่ทีละอย่างลงไป แล้วก็สังเกตอย่าใส่พร้อมกันทีเดียวเยอะๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นั่นแหละจะแยกไม่ออกว่า เอ๊ะ ลูกของเราแพ้อาหารอะไร ระบบขับถ่ายเป็นยังไง พอเข้าเดือนที่ สิบถึงสิบสอง อันเนี้ยลูกของเราก็สามารถรับประทานอาหารได้สามมื้อแล้ว พอลูกหนึ่งขวบนะคะ อาหารเสริมไม่ใช่แค่อาหารเสริมแล้ว เริ่มเป็นอาหารหลักนะคะ ส่วนนมจะเป็นอาหารเสริมแทน ช่วง สิบถึงสิบสอง เดือนเนี่ยฟันของน้องเนี่ยจะเริ่มงอกละอ่าเราไม่ต้องทำอาหารเหลวๆเละๆอาจจะเป็นข้าวสวยหุงนิ่มๆนะคะปลานึ่ง ไข่แดงสามารถทานไข่ขาวได้แล้วนะแล้วก็อาจจะทานอาหารให้หลากหลายมากขึ้นอ่าทานต้องเป็นสามมื้อปริมาณก็ต้องมากขึ้นแล้วนะคะ ใส่พวกผักลงไปหลากสีสีเหลืองสีส้มของแครอทนะคะเหลืองของฟักทองสีเขียวตำลึงหรือผักต่างๆก็ไม่ต้องบดให้ละเอียดแค่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็พอฝึกนะคะให้ลูกรู้สึกการเคี้ยวการกลืนไม่งั้นโตมาถ้าเละไปเขาก็จะไม่ชอบการเคี้ยวนั่นเอง อย่าลืมนะคะว่า หนึ่งขวบแล้วควรจะให้ลูกรับประทานอาหารเป็นสามมื้อ คราวนี้เทคนิคนะคะสำหรับการเริ่มอาหารเสริมให้ลูกอันที่หนึ่งนะคะก็คือให้เริ่มทีละน้อยๆก่อนแล้วก็ให้เริ่มทีละอย่างนะคะสังเกตอาการแพ้สังเกตเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็การเริ่มอาหารนะคะให้แนะนำว่าคุณแม่เนี่ยควรเริ่มในช่วงเช้า อย่าไปเริ่มในช่วงบ่ายนะคะเพราะว่าถ้าลูกมีการแพ้อาหารลูกมีปัญหาเกี่ยวกับการทานอาหารเสริมนะคะก็จะได้รีบพาพบคุณหมอหรือว่าพาไปโรงพยาบาลได้ทัน เริ่มทีทีละอย่างแล้วก็สังเกตอาการนะคะแล้วก็สำคัญอย่าใส่เครื่องปรุงรสในอาหารของลูกนะคะให้ธรรมชาติที่สุดถ้าจะเป็นน้ำซุปก็ควรจะเป็นน้ำซุปที่เราทำเองต้มกระดูกหมูเองนะคะแล้วก็ผลไม้ก็ควรเป็นผลไม้นิ่มผลไม้สดตามฤดูกาลนะคะเช่นอะไรมะละกอสุกมะม่วงสุกนะคะฤดูกาลไหนที่มีผลไม้ชนิดนั้นก็ควรจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลดีที่สุด แรกเริ่มก็นิ่มๆเหลวๆก่อนนะคะเมื่อมีฟันขึ้นดีแล้วก็ถึงอาหารมีความหยาบมากขึ้นนั่นเองแล้วก็สำคัญที่สุดนะคะอย่าลืมสังเกตนะคะการรับประทานของลูกทุกครั้ง โดยเฉพาะเรื่องของระบบขับถ่ายถ่ายยากไหมทานแล้วท้องผูกไหมนะเพราะจะทำให้เด็กไม่สุขสบายถ้าเด็กเขาไม่สุขสบายก็ เขาก็ไม่อยากทานแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ คุณแม่อย่ายัดเยียดการรับประทานอาหารให้ลูกเพราะเมื่อไหร่ที่ลูกไม่ทานอาหารเสริมลูกไม่ทานข้าวแล้วคุณพ่อคุณแม่ยัดเยียดให้ลูกทาน ลูกจะเกลียดการเคี้ยวการกลืนนะคะเราจะต้องค่อยๆเกลี้ยกล่อมค่อยๆพูดนะคะค่อยทำให้ลูกมีส่วนร่วมรักที่ในในการรับประทานอาหารเสริมหรือว่ารักที่ในการเคี้ยวอาหารนั่นเองถ้าเรายัดเยียดก็มีแต่เด็กที่จะรังเกียจนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ในเรื่องของการเริ่มอาหารเสริมดีๆ แล้วก็คุณแม่ท่านไหนนะคะที่สนใจเข้าคอร์สคุณแม่ดูแลลูก เปิดแล้วนะคะสำหรับคอร์สนี้คุณแม่ดูแลลูกรุ่นที่สี่มีให้ความรู้ในกลุ่มปิดแล้วก็โค้ชนะคะจะไปถามตอบปัญหาให้คำปรึกษาในกลุ่มตลอดเวลาที่อยู่ในคอร์ส คุณแม่ท่านไหนสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย วันที่ ห้า พฤษภาคมนี้เป็นสิ้นสุดราคาโปรโมชั่นนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจทักมาด่วนๆค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ